คือการที่งานจะโตได้หนึ่งข้อแรกคือมันต้องอิสระในการทำเนื้อหาต้องไม่กีดกั้น
อืม
คืองานงานที่มันไม่โดนปิดกั้นเลยมันก็จะมีความหลากหลาย
อืม
แล้วคนดูและคนทำก็โตไปด้วยกันใช่ไหมฮะมีการให้ทุนมีการจัดเทศกาลหนังมีมีการทำให้ตลาดมันโตขึ้นอย่างต่อเนื่องจริงๆหรือสมมติถ้าหนังไทยเข้าเรื่องนึงเนี่ยมีนโยบายหรือกฎบางอย่างมาคุ้มครองมันได้ไหมซึ่งถ้าพูดตรงๆเนี่ยธุรกิจหนังไทยเนี่ยมันมีเคยมีคำกล่าวที่คุณวิสูตรเคยพูดไว้ว่าเป็นธุรกิจที่ถ้าคุณเกลียดใครก็ชวนเขามาลงทุนทำหนังสิ
อืม
<laughs> คือแม้กระทั่งทุกวันนี้
อืม
เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของหนังไทยก็ยังเจ๊งอ่ะเออมันเลยเหมือนแบบมันเป็นยากมากๆเลยถ้าไม่มีการสนับสนุนและโตอย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆ
อืม ครับคำว่าสนับสนุนในที่นี้แปลว่าอะไรเหรออย่างเช่น
ที่ผมบอกเมื่อกี้ไงฮะคือยกตัวอย่างเช่นหนึ่งข้อแรกคือไม่ปิดกั้นหรือจะปลายทางก็ได้ว่าตอนนี้มัน
อืม
piracy มันมันรุนแรงมากๆถูกไหมฮะ
อืม
และถ้าพูดตรงๆเลยมันก็มากับเว็บพนันนี่แหละแล้วคุณปราบมันได้ไหมล่ะเออแล้วเว็บเงินจากเราเนี้ยมันไปสู่ใครล่ะอะไรอย่างเงี้ยฮะคือก็คืองานมันไม่โตเพราะว่าคนคลิกเข้าไปในเน็ต
อืม
Google หาหนังอ่ะมันก็ดูได้แล้วอะครับ
อืมอืม
ในขณะที่เกาหลีเขาปราบจริงจังคนไม่กล้าดูแล้วแล้วก็เลิกนิสัยนี้ไปเลยเพราะว่าโทษมันหนักมากอะไรอย่างเงี้ยครับเนี่ยแค่ปลายทางแค่นี้ที่ผมหวังนะฮะอย่างแรกแต่ว่าหลังจากนั้นเนี่ยมันต้องไปสู่รากฐานเลยว่าการให้ทุนการจัดเทศกาลหนังอย่างที่บอกฮะการทำให้คนดูโตไปพร้อมๆกับคนทำอะไรเงี้ย
อืม อืมอืม
ขออนุญาตเสริมเอ่อพี่โต้งได้ไหมคะคือกรณีเมื่อกี้ที่พี่โต้งพูดในเรื่องของเอ่อทั้งส่งเสริมแล้วก็เรื่องของการขัดขวางเนี่ยประเด็นสำคัญที่เกิดขึ้นในในในเกาหลีใต้เนี่ยสิ่งที่มันปลดล็อกที่ทำให้เกาหลีสามารถที่จะส่งออกวัฒนธรรมได้ก็คือเอ่อนโยบายของรัฐบาลเกาหลีช่วงนึงเนี่ยยกเลิกการเซ็นเซอร์พอยกเลิกการเซ็นเซอร์เสร็จมันก็เหมือนเป็นการปลดล็อกว่าโอเคเราจะนำเสนอหัวข้อเรื่องอะไรก็ได้เนี่ยมันก็สามารถเป็นเหมือนกับเป็นการกระตุ้นเรื่องของ
ได้ครับอาจารย์ เชิญครับ
creativity หันกลับมามองที่บ้านเราเราจะพบว่าคอนเทนต์หรือเนื้อหาอะไรบางอย่างเนี่ยมัน prohibited มันตาบูในสังคมไทย อย่างเช่น ถ้าจะจำกันได้หนังที่เกี่ยวข้องกับพระ ถ้าพระออกมาไม่ดีก็จะเห็นว่าเฮ้ยมันถูกเซ็นเซอร์ ทั้งๆที่จริงแล้วเนี่ยพระคือสมมุติสงฆ์ คนทำหนังต้องการสะท้อนทั้งด้านที่ดีและด้านไม่ดี แต่ว่าอะไรก็ตามแต่ที่มันไปเหมือนกับกระทบภาพลักษณ์ของความเป็น good image ใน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  stereotype ความเป็นไทยๆเนี่ยมันเหมือนกับว่ามันมันแตะต้องไม่ได้ แล้วก็ตรงเนี้ยมันก็เหมือนกับมันมีบทบาทขององค์กรทางวัฒนธรรมเฝ้าระวังว่าอันนี้ทำได้อันนี้ทำไม่ได้ ตรงนี้มันก็เลยเป็นเหมือนกับสาเหตุหลักที่ทำให้ผลิตผลไม่ว่าจะเป็นเพลงหรือว่าภาพยนตร์อะไรก็ตามแต่เนี่ยมันไม่สามารถไปได้ไกล เพราะมันถูก freeze มันถูกครอบด้วยอะไรบางอย่าง มันเป็นต้นกำเนิดของคำว่า creativity ด้วยโครงสร้างทางสังคมด้วยสภาพแวดล้อมอะไรต่างๆด้วย แล้วก็ถ้าเกิดไปพิจารณานโยบายของรัฐเนี่ยเอาง่ายๆเลยแผน ยี่สิบ ปี พี่อั๋นลองไปดูได้นะคะ แผน ยี่สิบ ปีเนี่ยถ้าไปวิเคราะห์ดูก็จะเห็นว่ามันเป็นแผนเชิงคุณภาพ มันไม่เคยบอก เค พี ไอ ว่าเฮ้ยถ้าเราต้องการสร้างคนที่เป็นคนดีเนี่ยเราต้องทำอย่างไร แล้วคนดีในที่นี้หมายถึงอะไรในเชิงปริมาณ ต้องการเท่าไหร่ ทุกอย่างมันจะเป็นแบบภาพสวยหรูแต่ไม่เห็น
เบลอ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 อืมอืมอืม
ใช่ ใช่ แล้วถ้าเกิดไปพิจารณาแผนของกระทรวงวัฒน์ที่ล้อกับส่วนที่เป็นนโยบายของรัฐบาล
อืมอืม
ยี่สิบ ปีก็เช่นเดียวกัน ลักษณะมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ว่าโอเคส่งเสริมให้ทุนเหมือนกับอย่างเมื่อกี้ที่พี่โต้งพูด แต่ว่าท้ายที่สุดเนี่ยมันไม่เกิด การทำงานแบบอย่างถาวรอย่างต่อเนื่องนะคะซึ่งอันนี้มันก็เป็นปัญหาที่จะพูดว่ามันเป็นปัญหาเรื้อรังก็ว่าได้แล้วอาจจะเป็นในเรื่องของถ้าจะพูดจริงๆแล้วเนี่ยงานที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมบ้านเราเนี่ยเพิ่งเริ่มต้นเพราะว่าจริงๆแล้วกระทรวงวัฒนธรรมเพิ่งก่อสร้างก่อร่างสร้างตัวตามพรบในรัฐบาลสองห้าสี่ห้าพอนับมาถึงวันนี้ถ้าวันที่สามตุลาคมกระทรวงวัฒน์เพิ่งจะครบรอบอายุยี่สิบปีดังนั้นเหมือนกับอายุเพียงแค่วัยรุ่นน่ะไปทำงานยังไม่ได้แบบบรรลุนิติภาวะหรือจะทำอะไรไงเลยดังนั้นในกระแสทานในเรื่องของการที่จะไปสร้างให้มาเป็นซอฟต์พาวเวอร์หรือแม้กระทั่งอย่างเมื่อกี้ที่พี่โต้งพูดว่าเฮ้ยอีสานสวยงามเนี่ยรัฐบาลไทยยังไม่สนับสนุนดังนั้นอันนี้มันก็สะท้อนอะไรบางอย่างหรือเปล่า